มาดูกันที่อีกหนึ่งบทวิเคราะห์ทางการเมืองนะครับ ซึ่งได้พูดเอาไว้ถึงหน้าที่ของกกตนะครับ ซึ่งก็คือการจัดการเลือกตั้งให้สำเร็จ แต่ทำไมกกตในชุดนี้ถึงถ่วงเวลาให้การเลือกตั้งนั้นยืดเยื้อและก็ไม่จบสิ้น ติดตามได้จากคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ คอลัมน์สำนักข่าวหัวเขียว โดยแม่ลูกจันทร์เรื่องอีก 6 เดือน นายสมชัยศรีสุทธิยากร กกต.ฝ่ายกิจการเลือกตั้ง ผู้แสดงบทบาทโดดเด่นเกินหน้าเกินตากกต.อีก 4 คน โดดเด่นจนคนเข้าใจผิดคิดว่าแกเป็นประธานกกต.ซะเอง นายสมชัยได้เปิดเผยโรดแมปการเลือกตั้งครั้งใหม่ว่าจะเกิดขึ้นในเวลา 90 วัน ทั้งๆที่ยังไม่มีมติเห็นชอบเป็นเอกฉันท์จากที่ประชุม 5 เสือกกต.อย่างเป็นทางการ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ประชุมหารือตัวแทนพรรคการเมือง 70 พรรคแต่อย่างใด ทั้งๆที่ยังไม่ได้เจรจาตกลงกับรัฐบาล ซึ่งเป็นผู้ออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่แม้แต่ครั้งเดียว สมชัยแน่ไม่แน่คิดดูก็แล้วกัน แม่ลูกจันทร์อ่านโรดแมปแผนจัดเลือกตั้งครั้งใหม่ที่นายสมชัยโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กของตัวเอง แล้วเกิดอาการอึ้งกิมกี่ไป 90 วินาที อึ้งกิมกี่ เพราะกว่าการเลือกตั้งจะเสร็จ กว่าจะเปิดประชุมสภา กว่าจะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี และกว่ารัฐบาลใหม่จะเริ่มต้นทำงาน จะต้องชะงักตะพานแงนเถิบไปถึงปลายเดือนตุลาคม หมายความว่า วิกฤตการเมืองจะต้องยักแย่ยักยันต่อไปอีก 6 เดือน อันหนึ่งท่านนับเวลาย้อนหลังตั้งแต่เริ่มชุมนุมขับไล่รัฐบาลต่อต้านพรบนิรโทษกรรมเมาเข่งเดือนตุลาคมที่ผ่านมา วิกฤตการเมืองครั้งนี้ ทำให้ประเทศไทยเป็นอัมพาตไป 12 เดือน ประเทศชาติต้องสูญเสียเวลาอันมีค่าไปฟรีๆ 1 ปีเต็มๆ 1 ปีเต็มๆที่ประเทศปล่อยให้คู่แข่งแซงหน้าไปอีกหนึ่งช่วงตัว เฮ้อ คิดแล้วก็เศร้าใจ แม่ลูกจันทร์ขออนุญาตนำรายละเอียดโรดแมปการเลือกตั้งครั้งใหม่ของกกต.เอามาใช้ซ้ำอีกครั้งให้เห็นภาพชัดเจน โดยแบ่งเป็น 7 ขั้นตอนดังนี้คือ ขั้นที่ 1 รัฐบาลต้องออกพระราชกฤษฎีกาจัดเลือกตั้งฉบับใหม่เนื่องจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาถูกศาลรัฐธรรมนูญล้มกระดาน ขั้นที่ 2 กกต.จะจัดเลือกตั้งครั้งใหม่อย่างเร็วที่สุดคืออีก 90 วันหรือ 3 เดือนจากนี้ไป ขั้นที่ 3 กกต.จะกำหนดวันลงคะแนนเลือกตั้งสสทั่วประเทศในวันอาทิตย์ที่ 20 หรือ 27 กรกฎาคม ขั้นที่ 4 ถ้าไม่มีการขัดขวางการเลือกตั้ง กกต.จะประกาศรายชื่อสสใหม่ครบ 95% ปลายเดือนสิงหาคม ขั้นที่ 5 สภาผู้แทนราษฎรชุดใหม่จะเปิดประชุมเลือกประธานสภาคนใหม่ และเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในเดือนกันยายน ขั้นที่ 6 นายกคนใหม่จะนำคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แถลงนโยบายรัฐบาลต่อสภาต้นเดือนตุลาคม ขั้นที่ 7 รัฐบาลใหม่จะเริ่มทำงานประมาณปลายเดือนตุลาคม จากวันนี้จนถึงวันนั้นต้องรอเหนียงยานไปอีก 6 เดือน แม่ลูกจันทร์ไม่กล้าหือกล้าอือกับนายสมชัย ผู้กุมชะตาชาติบ้านเมืองไว้ในกำมือ ไม่อยากถามว่าเหตุใดกกต.จึงไม่เร่งจัดเลือกตั้งใหม่ให้เสร็จโดยเร็ว ขี้เกียจถามว่าทำไมกกต.ต้องชะลอการเลือกตั้งใหม่ให้ยืดเยื้อออกไปอีก 90 วัน หรือกกต.ซื้อเวลารอให้ศาลรัฐธรรมนูญและปปช.เช็คบิลนายกยิ่งลักษณ์และครม.ทั้งคณะให้เสร็จเรียบร้อยเสียก่อน แล้วค่อยจัดเลือกตั้งใหม่ตามกติกา แน่นอน ประเด็นนี้นายสมชัยไม่ได้พูดเอง แต่ถึงไม่พูดเองก็เห็นเขี้ยวงอกออกมายาวๆ